ทว่า โทไรหะสีลัพพตะวันตังได้แก่ขึ้นชื่อว่ามีปกติเอาการเอางานเพราะนำไปซึ่งธุระกล่าวคือยังตนให้บรรลุพระอรหัตผล มีศีลและมีธุดงค์ บทว่าอริยังแปลว่าอยู่ห่างไกลจากกิเลสบทว่าสุเมธังได้แก่มีปัญญางาม บทว่านักขตังนักขตะปะถังวะความว่าเปรียบดังพระจันทร์มีวิมานของพระจันทร์คือวิมานของพระจันทร์เสพอากาศอันเป็นทางแห่งนักสัตว์ทั้งหลาย แม้พระโพธิสัตว์เป็นดาบสอยู่ในหิมวันตประเทศเมื่อจะสอนดาบสกุมารบุตรของตน ซึ่งเบื่อหน่ายใคร่จะออกจากป่าไปอยู่ในถิ่นมนุษย์ได้กล่าวคาถาเหล่านี้ใน หลิทราคชาดกในนวกนิบาตว่าผู้ใดไม่มีกรรมชั่วทางกายทางวาจาและทางใจ เจ้าไปจากที่นี้แล้วจงตั้งตนไว้เหมือนบุตรที่เกิดแต่อกคบหาผู้นั้น อันหนึ่งผู้ใดประพฤติโดยธรรมแม้ประพฤติอยู่ไม่เย่อหยิ่งเจ้าไปจากที่นี้แล้วจงคบหาผู้นั้น ซึ่งมีปกติทำกรรมอันบริสุทธิ์มีปัญญาลูกเอ๋ยหากพื้นชมพูทวีปทั้งสิ้นนี้ แม้จะพึงไร้มนุษย์ไสเจ้าก็จงอย่าคบคนพาลผู้มีจิตดุจลิง เป็นดังผ้าที่ย้อมด้วยขมิ้นผู้รักง่ายนายเร็วเช่นนั้นเลย เจ้าจงหลีกเลี่ยงมันเสียให้ห่างไกลเหมือนหนึ่งคนขลาดหลีกอสรพิษตัวดุร้ายแต่ไกล เหมือนคนเกลียดคูถหลีกหนทางใหญ่อันเปื้อนคูถเหมือนคนขับยาน เลี่ยงหนทางที่ขรุขระเสียฉะนั้น พ่อความชิบหายทั้งหลายย่อมเจริญแก่บุคคลผู้ซ่องเสพคนพาลเกินไป เจ้าอย่าสมาคมกับคนพาลนะเพราะการอยู่ร่วมกับคนพาลเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ ดุจการอยู่ร่วมกับศัตรูในการทุกเมื่อ เมื่อพ่อเพราะเหตุนั้น พ่อจึงขอร้องเจ้าไว้ เจ้าจงทำตามคำของพ่อเจ้าอย่าริสมาคมกับคนพาลเป็นอันขาดเพราะการสมาคมกับพวกคนพาลเป็นเหตุนำทุกข์มาให้